ข้ามแนะแนววันนี้เดี๋ยวจะให้เลือกว่าอยากเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะระหว่างมอฮันกุกกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล คนแรกลิชชี่แล้วกันอ่ะไหนดูซิ คือว่าคะแนนของเธอค่อนข้างไม่เยอะ ไม่ใช่สิค่อนข้างน้อยมากเลย ไม่ใช่สิถือว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยต่างหากเธอได้เกรด สองจุดหนึ่ง ใช่ไหม
หนึ่งจุดสองค่ะ
แต่อยากเข้ามอฮันกุก
คณะแพทย์ค่ะ
อืม ดีดีดีถ้ามึงเป็นหมอนะกูจะรักษาสุขภาพตั้งแต่วันนี้เลย โจเซฟครับ เนาะ ห้าหกเจ็ดแปด มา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 เริ่มออกกำลังกายกันทุกคน
ชีจะหงุดหงิดแล้วนะ
ไม่อืม
ฉันจะต้องแข็งแรงกว่าใครๆเย้เย้ หยุด นี่ชีจริงจังนะเข้าใจไหม
ไม่ กูไม่อยากทำความเข้าใจมึงอีกแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว เหนื่อยอย่ากูให้โควต้าออกกำลังกายได้ไม่เกินวันละสองนาที โอ้โหอยากโหมสิคะ ฟิตฟิต อ่ะคนต่อไป โจเซฟ อยากเข้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลครับได้ข่าวลือว่าเด็กหล่อมากอีไปทำให้ข่าวเป็นจริง
จะไปทำลายสถิติสิไม่ว่า
แม้เขาไม่ได้ไปหล่อทุกสถิติขนาดนั้น มึงก็เหลนเกินนี่เลย
ครูคะถ้าเวลาด่าแล้วเขายังไม่รู้สึกตัวต้องทำยังไงเหรอ
ไม่รู้สึกตัวเหรอ สะกิดไง
เอ๊ะ
ถ้ายังไม่รู้สึกตัวอีกก็ อีบายโออีบายโอ อีบายโอ อีบายโอ 정신 차려
ชีอยากเป็นหมอนะไม่ได้อยากเป็นคนไข้
ไม่รู้สึกตัวระดับไหนล่ะ อีบายโออีบายโอ
ชีจะอ้วก
เรียกกู้ภัยไหม เรียบร้อยครับ ฮะ เฮ้ย มาเร็วจัง ขอโทษนะคะเบาเสียงหน่อยค่ะห้องนี้สอนอยู่ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยอ่ะเรียนต่อนะ
อิฟ นี่มีฉันคนเดียวเหรอที่รู้สึกว่าข้ามนี้มันไร้สาระสิ้นดีอะ
คนเดียวครับเกรียงไกรได้สิบคะแนนขอบคุณครับ
ฮะ เดี๋ยวนะ มีฉันคนเดียวเหรอที่รู้สึกว่านี่มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยอะ
คนเดียวครับเกรียงไกรได้สิบคะแนน ขอบคุณครับ
นี่มัน บ้าจริง มีฉันคนเดียวเหรอที่รู้สึกว่านี่มันบ้าบอสิ้นดีอะ
คนเดียวครับเกรียงไกรได้สิบคะแนนขอบคุณครับ รู้สึกอะไรไหมครับรู้สึกอะไรไหมครับ
ให้ตายเถอะ
ครูครับเล่นออกจากห้องไม่ขออนุญาตครับ เรนโดนตัดสิบคะแนน ครูครับเรนเข้าห้องไม่ขออนุญาตครับ เรนโดนตัดสิบคะแนน
ว่าไงนะ
ครูครับเรนไม่ตั้งใจฟังครูครับ เรนโดนตัดสิบคะแนน สนุกจังสนุกจัง นี่ อีเล่นมึงอยู่เฉยๆเถอะคะแนนเฟ้อหมดแล้ว
ครูคะ
อะไร
ฉันอยากเป็นหมอค่ะ
อีบ้าอีบ้า 정신 차려 เกรงไกรไปตามกู้ภัยมา